พระคาถาเสือโคร่ง พระคาถาเสือโคร่งบทนี้ท่านว่าจะทำให้มีชื่อเสียง ผู้คนทั้งหลายเกรงกลัว รวมถึงภูตผีปีศาจจะเกรงกลัวมิกล้ามาทำร้ายเรา ถ้าสวดภาวนาพระคาถาบทนี้เป็นประจำ ทำให้อยู่ยงคงกระพันดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอมเสือโคร่งเฒ่าลายเหลือง โอมเสือเหลืองจำรอด โอมเสือแผ่วลายลอดตาแสง กูมีแฮงยิ่งกว่าจ้างปลายสาน ใจกูหาญยิ่งกว่าจ้างปลายใหญ่ กูออกนอกบ้านได้กลิ่นแสนเมือง กูออกนอกเมืองได้กลิ่นแสนหมื่นฟ้า เสียงกูดังคะคืนดังฟ้าผ่าแม่ธรณี เสียงกูมีอำนาจฆ่าเสิกขาดใจตาย โอมสวาหะเทก